สวัสดีค่ะทุกคน ผมก็หอม Bunny Grow นะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map Poppy Playtime นั่นเอง
เย้
เย้ เจ๊เมื่อกี้เราเห็นเพื่อนอยู่ยืนอยู่ตรงเนี้ยแบบเนี้ย
นี่
อุ้ยเพื่อน
ฮะ
เนี่ยเมื่อกี้เราเห็นเพื่อนอยู่
ตรงนี้เป็นที่เกิดไงน้องใหม่
เมื่อกี้เราเห็นเพื่อนอยู่อย่างนี้นะเพื่อน เพื่อนรู้ว่าเราอย่างเงี้ย เจ๊
ทุกคนเกมนี้เป็นเกมที่แบบเป็นเกมผีๆนะ ตอนนี้ดังอยู่อ่ะ
เจ๊มันต้องมาตรงนี้ป่ะ
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
เฮ้ย
อุ้ยพื้นสวยอ่ะ
สวยมากเลย
โอ้โห ห้องสว่างมาก
สว่างมากเลย
จ้า สว่างจ้า
โอ้โห
แค่อยากจะหลับตาเลยเนี่ย
โค้ด321
ทำไง
นี่เขาบอกให้เราหยิบโค้ดอ่ะ เอ้ย ตรงนี้มีเหมือนในนั้นเลย
อะไร
อ่ะทุกคนตามเจมา โอ้ย ออกจากห้องนี้เถอะ สว่างมาก
ไม่ชุดเจ๊อย่างนั้นอ่ะ
โอ้ย
ชุดหนูอ่ะเจ๊
มาออกมาเร็ว เจ๊ไม่ได้อยู่ตรงนู้น เจ๊ออกมาแล้ว
อ้าว
อยู่ตรงนี้
เจ๊มันหยิบไม่ได้อ่ะ
ออกมาข้างนอก ออกมาข้างนอก
เจ้ามาพอหยิบแล้ว
เฮ้ย ขอดูเก้าอี้หน่อย ปูโอ้ย นั่งได้ด้วย
ไหนนั่งด้วย
อ่ะทุกคนมา มานี่มานี่
เดิน
โอ้ ตรงนี้ก็แสงสว่าง
ใช่
อ่ะ มาใส่รหัสก่อน เฮ้ย ตรงนี้มีมือเหมือนเลยนะ มา
พี่ได้มาเหรอ
3 2 1 โอเค เข้าไปกัน เฮ้ย ประตูเจ๋งมาก โอ้ แล้วตรงนี้ก็แสงจ้า
อ๋อน่ารัก
Huggy
เมื่อกี้
เฮ้ย ตรงนี้มีปุ่มด้วย กดได้ไหม
อะไร
มีเสียงเพลงอ่ะ
เหรอ
ใช่ เจ๊กดแล้ว
อ๋อ จะดู
ขึ้นไปบน Huggy Huggy น่ารักอ่ะ
ใช่มันน่ารัก
มาทุกคนไปตรง
เจ๊ดู
ไปตรงไหนต่อ
เจ๊ไม่เห็นเจ๊น้ำมาฝั่งนี้ เจ๊น้ำมาตรงนี้
อ๋อ
นี่
เข้ามาเร็ว
เร็ว
อยู่ตรงไดโนตัวเนี้ย ถ้าเกิดเป็นในเกมอ่ะ คือเราต้องไปเปิดไฟก่อน อ่ะทุกคนไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย แขนสีชมพูแน่นอน
โอ้ my god แสงจ้ามาเลยอ่ะ
อยู่ไหม เฮ้อ
แต่แบบนี้
มือ Huggy ทำไมมือมาแค่นี้เนี่ย
ไม่รู้
โอ้โห
จับอะไร
เดี๋ยวบอกให้เปิดประตูเหรอ
ฮักกี้ จับอะไรฮักกี้
อ้าว ทำไมปิดประตู What โอเคโอเคโอ้ย ถ้าเกิดทุกคนรู้จักนะ ตัวไอ้ที่มันมีแขนสีชมพูตรงนี้เนี่ย
ทุกคน
คือคิสซี่มิสซี่พูดชื่อถูกไหมอะ
หนูกลัว เข้ามาเร็ว เจ
มาแล้ว
ใครปิดไฟอ่ะ
ไม่รู้มันปิดไฟเองอัตโนมัติ
มองไม่เห็น
อัตโนมัติ ขอเดินตรงมาเลยวัน โอ้บันไดเหมือนเลย ขึ้นไป โอ้ยงัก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 
โอ้ย
ตัวสั่นเลย
ไหนดูสิ
โอ้ยเย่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 
เอาลงไป
เย่
เฮ้ยไม้ไม้ไม้
ว้า
ฮะ ตรงนี้เหรอน้องใหม่ขึ้นไปบนเรือนี้
เราเข้าไป
อะเดสปีเอือ
ปี
โอเคทุกคนไปกันต่อเลย
อ้าวบันไดไหน
ไปกันต่อ
อุ้ยข้างหน้ามันมีไฟแดงด้วย
เฮ้ยแสดงว่าถึงตอนที่ Huggy ได้ล่าเรายังอ่ะ
ไม่รู้
เรียกว่าใช่แน่ Huggy ต้องสวยเหมือนไอ้ตรงนั้นแน่นอนอ่ะ
ว้า
รับประกัน Huggy ต้องสวยเหมือนอ้า โอ้ไม่
เมื่อกี้บอกกี้
โอ้ไม่ ทำไม Huggy เป็นไง
ไม่รู้
Huggy
หนูไม่รู้เจ้
Huggy แปลกนะวันนี้ ตรงนู้น perfect ตรงนี้ ยับยั่วเยี่ย
ตอนนี้เราอยู่ใน
ยั่วยี่
เฮ้ยเจ๊ฮักกี้วักกี้มองมันมองไม่เห็นหนูเลยมันเข้าไปเลยเนี่ย
ท่ออยู่
เจ๊ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เดี๋ยวเราต้องเดินมาตรงนี้น้องใหม่ตามเจมา
โดน
เจ๊เข้าไปกัน
โอ้
มาดิ
โอ้ต้องเกินมาเหรอฮะ
<laughs>
ทำโดน
โอ้โห
ไป
เขาหวานเกิดใหม่หวานต้องไปเริ่มตรงนู้นเลยอะไอตรงที่เราเกิดเลยอะไปกอด เดินช้าด้วยนะปัญหาเนี่ย ตรงไหนอะเดินไปทางไหนไหม
แล้วทางนี้
เออทางนั้นไม่มีทางโอเค
เดี๋ยวเจ๊ขี้อะไรเดี๋ยวอะไร
3 2 1
2 3 2 1
2 อย่าบะ
3 2 1
น้องไปดูข้างหน้าหน่อยว่ามี Huggy ไหมเพราะไอ้ตรงเนี้ยมัน Huggy มันจะล่าเรา
ไม่
ไป
โอเค
เดินช้าจริงๆไอ้เจ๊ ฮะ ฮะ ฮะ
ทำไมตรงนี้มันดูแบบตรงนี้มันดูสวยแต่ตรงนั้นมันดูไม่เหมือนนี้เลย
ฮะ
กลัว
ดู
เจ๊หนูกลัว
มาแล้วตรงหลังไม่มีหรอก
เนี่ยดู เนี่ยทำไมมันไม่เป็นอย่างนี้
ไหน เข้าไป มาผ่านไป5 นาที เข้าไป เดินช้าจังเลยอะ ว้าวมืดมาก
ช้ามาก
ฮักกี้วักกี้โผล่มาแน่เลย
ขึ้นบันได ขึ้นบันไดสู่สวรรค์
เจ๊หนูคิดว่าฮักกี้วักกี้โผล่มาแน่เลย
เหรอ กระโดดขึ้นไป
เฮ้ยนี่มันท่ออะไรอ่ะท่
ท่อกระโดดไง
อระบายน้ำที่มันมีกระโดดไม่ใช่ที่มันมีบันไดด้วย
มันไม่ใช่ท่อระบายน้ำมันเป็นท่อลำเลียงของ
เดี๋ยวแม่ของมันไม่ปิดไฟ
มันเป็นท่อลำเลียงของน้องใหม่มันไม่ใช่ท่อระบายน้ำ
ไม่รู้ เกมตามใหม่เบาๆอะไร
ว้า ว้า
อะไร
ตกใจหมดเกือบตกแมปใหม่เดินดีๆนะ
What?
มา ไอ้ตรงเนี้ยคือเราจะต้องดึงไอ้ข้างบนให้ Huggy ตกแต่ว่านี้ไม่มีมา ว้าวว้าวว้าว
ทุกคนหนูกลัว
อะไร
เกือบ
หนูอยู่คนเดียว
อ่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้เจ๊กับใหม่ต้องผ่านให้ได้ อย่า อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยแต่มันเอียงอะ
เขาบอก
ดอกไม้
เดี๋ยวใช่ดอกไม้มันรู้สึกแบบเอียงไปทางนู้นเอียงไปทางนี้ โอ้ เฮ้ยข้างในทำสวยอ่ะเหมือนเลย
โอ้ my god สวยมากเลยอ่ะ
ลายดอกไม้แต่ตรงนี้มันแบบเรืองแสงมากเลยอ่ะ
อ๋อดอกไม้ ใช่ perfect อะ perfect
ตอนนี้ perfect ไปดูป๊อปปี้ดีกว่า
perfect เจดูตรงนั้นโอ้
ป๊อปปี้จะสวยเปล่า
ป๊อปปี้ป๊อปปี้
ป๊อปปี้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 
ป๊อปปี้อยู่ไหน ป๊อปปี้
ป๊อปปี้เราแค่เราต้องเดินตรงไปเรื่อยๆโอ้ยไฟ สวยอ่ะเหมือนในไอเนี่ยในเกมเลยอ่ะเกมจริงอ่ะ ป๊อปปี้
ป๊อปปี้อยู่ไหน
ขอไปดูป๊อปปี้หน่อย
ถนนน่ะ
ขอไปดูป๊อปปี้
เฮ้ยเจ๊
โอ้ my god ป๊อปปี
ฮักกี้ฮักกี้้นั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้นตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ยน่ารักมากเลย
เออ โอ้ยป๊อปปี้เหมือนจริงมาก
เจ๊ เจ๊เจ๊หมอ เดี๋ยวนะ
ป๊อปปี้เหมือนจริงอ่ะ
เจ๊จะดู เจ๊
<laughs>
โอ้ยเจ๊ดูเท้าสิเท้า
อ๋อ วิป๊อปปี้น่ารัก
เปิดเลยกันเปิดไม่ได้
วักกี้วักกี้
ทุกคนงานสำหรับคลิปนี้ต้อง
ขอตัวลาไปก่อน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไม่ไปไหนเล
บายเจ๊เจ๊
ย
<laughs> บ๊ายบายสวัสดีค่ะคลิปนี้น่าจะสั้นหน่อยนะทุกคนเพราะว่าแมปเขาทำมาสั้นหน่อย
มา ใช่
โอเคบ๊ายบายค่ะ